มีคนท้องเล่นยาแบบหน้าโรงเรียนมีคนยิงกันอะไรเงี้ยหนูโตมากับสังคมแบบมาเฟียอะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าแบบ
อืม อืม
ไม่ชอบลำบาก
อืม
อืม
โตขึ้นมาไม่อยากเป็นคนลำบากอยากเป็นคนสบายก็รู้สึกว่าอ๋อคนสบายมันก็ต้องเรียนเก่งต้องอดทนต้องขยันแล้วก็
อืม เออวิธีคิดดีมากเลยนะ
ไม่เกเร
ดีมาก มาทำงานในกรุงเทพหนึ่งจะกินเหล้าก็ต่อเมื่ออายุเท่าไหร่เธอก็ทำได้จริงๆหนูตั้งไว้เลยจะกินเหล้าตอนอายุ
ค่ะ คือตอนนั้นก็คิดว่าแบบงั้นก็18ก็ได้
18
แต่ว่าหนูเป็นคนไปเที่ยวผับก่อน18นะ
อ๋อ
เออ
เพราะหนูชอบเต้นชอบปาร์ตี้แต่ว่าโอเคไม่ให้กินก็ได้เพราะว่าแม่หนูเป็นคนเคร่งศาสนา
เออ เออ โอเค
เป็นคนแบบทำบุญ
แต่ไปเที่ยวไปเต้นระบำไป
อะไรอย่างเงี้ย ใช่เต้นระบำ
แต่กินเหล้ายังไม่ปุ๊บ
ใช่
อายุ18ปุ๊บฟัดเหล้าเลย
เต็มที่ค่ะ
เต็มที่เลย
เหมือนแบบ
เห็นไหมนางตั้งปุ๊บ
ไม่คือพออย่างเงี้ยมันก็จะดูเหมือนแบบเฮ้ยแบบดูแรงใจแตกแต่พี่ลองคิดว่าถ้าหนูทำแบบเนี้ยตอนหนู30อะหนูดูเป็นคนไม่มีอนาคตอะ
เออ
เออ
โอ้ลด
เออ
รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำตอนนี้แต่พอถึงวัยหนึ่งมันก็รู้สึกว่าแบบเหนื่อยแล้วมันเคยทำไปหมดแล้วมันขี้เกียจไปแล้ว
นางพูดนางถูก จริง
อ๋อ
ยิ่งโควิดอยู่บ้านเนี่ยเราคิดตัวเองว่าแบบถ้าหนูจะต้องไปเบียดกับคนไปเข้าผับจากผับหนึ่งอะคงขี้เกียจเนาะ
จริง
ไม่เอาแล้วนะขี้
อะไรอย่างเงี้
เออ
เกียจนะ
ยมันโชคดีเหมือนทำเร็วก็โดนด่าเร็วมันก็แบบจบเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็วางชีวิตไว้ตัวเอง
ดูสินางวางชีวิตเป็น step สองนางบอกโอเคล่ะจะยังไงก็แล้วแต่กูจะไม่ยอมท้องตั้งแต่เด็กๆนางพูดกับตัวเองเลยว่ายังไงกูจะไม่ยอมท้องก่อน
ใช่เพราะว่า คือสังคมพัทยาหนูว่ามันก็ รายการสุดมันพูดยังไงหนูก็พูดไม่เป็นเนาะแต่หมายถึงว่ามันก็จะแบบมีคนท้องเล่นยาแบบหน้าโรงเรียนมีคนยิงกันอะไรเงี้ยหนูโตมากับสังคมแบบมาเฟียอะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าแบบ
อืม อืม
ไม่ชอบลำบาก
อืม
อืม
โตขึ้นมาไม่อยากเป็นคนลำบากอยากเป็นคนสบายก็รู้สึกว่าอ๋อคนสบายมันก็ต้องเรียนเก่งต้องอดทนต้องขยันแล้วก็
อืม เออวิธีคิดดีมากเลยนะ
ไม่เกเรอะไรอย่าง
ดีมากลอง
อืม
เงี้ย
ฟังดูดิ
วางแผนดี
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าแบบงั้นการท้องเนี่ยคือหนูเป็นคนอยากมีลูกนะอยากมีครอบครัวมากรู้สึกว่าแบบการมีครอบครัวมันน่ารักอยากเป็นคนแบบเป็นคนอบอุ่นอ่ะรู้สึกว่าหนูเป็นคนอบอุ่นเลยอยากมีครอบครัว
อืม ก็มาจากพื้นฐานครอบครัวที่อบอุ่นแหละ
แต่หนูก็จะรู้ว่าอ๋อภาระมันคืออะไรอะไรเงี้ยเราพร้อมหรือเปล่าแล้วถ้าลูกโตมาในแบบบ้านเมืองหรือแม่ที่ไม่พร้อมอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยหนูก็จะแบบ
อืม อืม อืม
อืม
จะไม่ยอมท้องก่อนแต่ง
ไม่ทำ
ยาหนูจะไม่มีวันไปแตะยาเสพติดเพราะอะไร
แบบหนูรู้เลยว่าแบบคือเหมือนกินเหล้าแบบไม่ไหวก็ล้วงคออ้วกหรือกลับบ้านอะไรเงี้ยมันได้แต่ว่าติดยามันเหมือนแบบไม่มีใครมาเตือนเราได้แล้วหนูรู้สึกว่าเคมีในสมองหนูมันค่อนข้างเยอะละ
อ่าฮะ
hyper ขึ้นขึ้นลงลงหนูแบบเคมีถ้ามันเข้ามาอีกอะ
อืม
มันไม่ออร์แกนิกพี่นึกออกป่ะยามันเหมือนแบบหนูต้องการแบบ
อาจจะควบคุมตัวเองไม่ได้อาจจะหนักเกินไปเออ
อย่างเงี้ยใช่ หนูไม่ชอบใช่หนูไม่
เออ
ดูดิ
ก็ดีนะ
ชอบ
คุณฟังความคิดของเขานะคือแบบว่าไม่ต้องแต่งเติมอ่ะ
เออ
ไม่ต้องแต่งเติมอยากไม่เล่นแต่เมานี่หนูเต็มที่หนูทุกอย่างเต็มที่
เต็มที่ไง
ใช่หนูว่าหนูเป็นคนแรงแต่ว่าหนูเป็นคนรับผิดชอบพอเป็นเด็กต่างจังหวัดใช่ไหมคะในหมู่บ้านเด็กบางคนก็เหมือนแบบพ่อแม่เลี้ยงอะไรเงี้ยเป็นลูกติดมาเหมือนชีวิต spoil ทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วแบบหนูก็อยู่ในครอบครัวที่มีญาติๆหรือมีพี่ที่แบบติดคุกบ้างเกเรบ้างทำตัวไม่ดีบ้างแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตคนพวกนี้ลำบากหมดเลยทำงานมากสุดก็ได้ไม่เกินวันละ400
ครับ
อืม
อืม
แล้วพอรู้สึกก็แบบเรียนจบเนี่ย ไม่ได้ชอบเรียนหนังสือนะคะแล้วก็รู้สึกว่าทำงานแล้วทำไมจะต้องเรียนเหมือนเอาเงินไปให้มหาลัยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเหมือนมันเอาใบหนึ่งไปแปะหน้าพ่อกับแม่ว่าเขาเดินไปไหนอยากให้คนชมลูกเขา
อืม อืม
โอ้
คือตอนเด็กอะพอทะเลาะกันแล้วมีครั้งหนึ่งที่แม่พูดว่าแบบ
ใช่
แม่คงเป็นแม่ที่ไม่ดีลูกถึงเป็นแบบนี้
โอ้
แล้วเรารู้สึกว่าแบบเขาว่าดีแต่เราอยากเป็นแบบนี้
อ๋อ
พอโตขึ้นมามันก็เลยเหมือนเก็บคำพูดนั้นว่าแบบ ไม่ใช่ ห้ามให้คนอื่นมาคิดว่าแม่หนูไม่ดี
อืม
ใช่
หนูก็เลยแค่ว่าแค่นั้นเองคำพูดของแม่คำเดียวเลยคือบอกว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
หนูเลยบอกคำพูดของแม่คำนั้นที่บอกว่าเฮ้ยแม่อาจจะเป็นแม่ที่ไม่ดีใช่ไหม
ใช่ค่ะเฮ้ย
ทำให้หนูเป็นแบบว่าเป็นอย่างนี้
หนูไม่ได้เศร้าขนาดนั้นนะคะคนดูหนูแค่เป็นคนเซนซิทีฟค่ะ
ภูมิใจภูมิใจ
อืมภูมิใจ
ภูมิใจภูมิใจ
ใช่
น่าจะ
จน
ใช่ค่ะ
ภูมิใจแหละ
วันหนึ่งวันที่เรียนจบหนูก็เลยคิดคำพูดนี้ว่าเฮ้ยเราพิสูจน์ได้แล้ว
ใช่ค่ะอยากให้เขาดีใจ happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็เลี้ยงหนูมาแบบเต็มที่มากเขาไม่ได้เป็นคนที่แบบ
อืม
รวยที่สุดไม่ได้มีตำราการเป็นพ่อเป็นแม่แต่เขาทำให้พ่อแม่หนูไม่ได้จบมหาลัยไม่ได้จบแบบ
เออ
high school เลยแม่หนูจบแบบป.6 อ่ะแต่วันนี้หนูมีแบบเนี้ยหนูก็รู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่ตำราการเป็น
หนูโคตรเก่งแล้วลูก
หนูเก่งแล้ว
แม่
อืม
จริงๆแล้วตัวหนูเองอ่ะหนูเคยคิดถึงขนาดว่าเรียนแค่ม.4 พอแล้ว
คือตอนนั้นคิดนะคะ
ทำไมลูกถึงคิดอย่างนั้นนะลูก
เพราะว่าพ่อกับแม่หนูก็ไม่ได้จบสูงแล้วเขาก็เลี้ยงให้หนูแบบ เรียนหนังสือได้แล้วก็ไม่ได้เป็นคนแบบผิดระเบียบสังคมอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
อืม
รู้สึกว่าอ๋อแบบยุคใหม่มันก็ ประสบการณ์ชีวิตก็สำคัญอะไรเงี้ยแล้วก็ทำงานขยันก็สำคัญอะไรเงี้ยหนูว่าหนูเป็นคนเปิดใจเป็นคนเรียนรู้หนูก็เลยบางทีคือในโรงเรียนอ่ะมันก็ดีไงแต่ตอนนั้นด้วยความที่เราไม่ได้อยู่ในสังคมที่แบบมันเห็นภาพ การเรียนที่มันแบบกว้างอ่ะเราก็คิดแค่นั้นแต่พอมาเรียนอ่ะก็รู้สึกว่าเฮ้ยการเรียนดีนะถึงมันไม่ได้ใช้ทุกอย่างที่เราเรียนอ่ะแต่มันทำให้เราอ่ะ
อืม
มีระบบ เรามีการเป็นขั้นเป็นตอนอะไรเงี้ย
เออจริง
อืม
อืม
เหมือนแบบมี step ให้ตัวเองในชีวิตเหนื่อยก็ต้องอดทน
เออ
เออ
ทำงานแบบมีตังค์แล้วแต่ เงินไม่ได้ซื้อมหาลัยหรือวุฒิได้อย่างเงี้ยมันเลยทำให้รู้ว่าอ๋อเงินไม่ใช่ทุกอย่างนะพอเรา
ครับ
เออ
เรียนมหาลัยยังไงเราก็ต้องเรียนด้วยความสามารถด้วยความแบบตื่นของเราต้องตื่นไปเรียนอะไรอย่างเงี้
ต้องทุ่มเทอะ
ฮะ
ยใช่ต้องทุ่มเทใช่
ทุ่มทั้งแรงกายแรงใจ